สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องย่างลงท่งนาหา ว่าสิมาหาเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง มื้อคืนฝนตก ไม่บ่เป็นมื้อคืนดอก มื้อแลง มื้อแลงวานฝนตก สิมาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะค่ะ มื้อเช้าบ่ได้มา สิมาเลาะเบิ่งเห็ดนำคูนาเนี่ยพี่น้อง นำงานนาเฮา หาเบิ่งเห็ดหามันมีเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อ มาหาเบิ่งเห็ดเผื่อมันออก พี่น้อง บรรยากาศทุ่งนา เขาก็พอได้น้ำค่ะ ฝนมาพอได้น้ำอยู่ค่ะ มื้อวานก็ตก ยังมื้อแลง มืดมาแลมาก็ตก คราวหนึ่ง <laughs> ตกบ่โดดไปดอกพี่น้องเอ้ย ตกก็บ่แฮงดอกค่ะ เนี่ยสิหานำคูนาไปจั่งซี้ เพราะว่าเฒ่าพ่อเราเคยได้เนาะค่ะพี่น้อง เราว่าเห็ดแถวนี้มันออกนี่ นำคูนาไปจั่งซี้ นำคูนาสั่นเนาะค่ะ เพราะว่าสมัยตะกี้มันก็เป็นป่าเห็ดนี่ค่ะพี่น้อง เป็นเล้าเห็ด เป็นนาโนนนี่ล่ะ แต่มันก็มีเห็ดเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีเชื้อเก่าอยู่ แต่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ขุดดินเบิดค่ะนี่ ขุดดินให้มันเลิกเบิดว่ามันแล้งเนาะค่ะ ขุดดินให้น้ำมันโฮง ถ้าพอก็ว่ามันค่อยออกอยู่นี่ มาหาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ปะ ไปเบิ่งนำกันมันสิมีบ่ ว่าถ้าพอแล้วก็เราแถวนี้มันก็เห็ดออกอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ หานำคูนา นำนี่ล่ะพี่น้องนี่ นำขางจั่งซี้ นำขางคูไปจั่งซี้เนาะค่ะ อย่าลืมฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีคัก อากาศดีคักดีแน่พี่น้อง ฝนนั่นบ่มีแดดบ่มีฮ้อนเลย ป๊าดพี่น้อง ฝนตก <laughs> คงใส่คนบ่ทันมาหาพี่น้องเบิ่ง เห็ดระโงกหมู่บักใหญ่เลยค่ะ เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง เบิ่งเห็ดระโงกหมู่บักใหญ่เลย สงสัยบ่ทันมีคนมาหาค่ะ เบิ่งแน่ ออกหมู่เดียวเลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย ดวงดีแล้วพี่น้อง หมาน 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 เบิ่งเด้อค่ะ โอ้ พี่น้องเบิ่งแน่ หลายดอกคักเลยค่ะ เบิ่งแน่ ป๊าด พี่น้อง ใส่บ่ทันมีคนมาหา เบิ่งแน่ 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 พี่น้องเบิ่ง เฮ้ย โอ้ย ได้ป่นแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ พี่น้องเบิ่งแน่ พี่น้องฝากเก็บคนสิมาเห็นก่อน ป๊าด ออกนำคูดีค่ะนี่ ถ้าบอกว่า ถ้าพ่อ ถ้าแม่ก็บอกว่า ถ้าฝนตกนำๆ จั่งซี้ ให้ไปหาเบิ่งโลดพะนะ เฮ้ย พี่น้องเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ งามค่ะ งามแน่ เดี๋ยวเอาก่อนเนาะค่ะ เออ พี่น้อง มันมีไข่พร้อม ไข่มันพี่น้อง นี่ออก ดอกมัน พี่น้อง โอ้ย หมู่บักใหญ่เลยค่ะนี่ พี่น้องแน่ แน่น้องเบิ่ง เบิ่ง โอ้ยดอกใหญ่ก็มี นี่ค่ะ ปุ่นพี่น้องลงไปพุ่น ไข่หนึ่งพี่น้องไข่ก็มีไข่มัน เฮ้ย เอาพี่น้องเฝ้าเอาเฝ้าเอา เอาไง ป้าดพี่น้องไงว่ามีคนมาหา งูบักไงให้ดวงดีครับพี่ค่ะ แน่พี่น้องมึงแน่ พี่น้องดอกง่ายๆเลยค่ะ ฮักฮัก โอ้พี่น้องมึงแน่ ดอกงาม เอามีดมาพี่น้องเอ้ย ไข่บักใหญ่เลยค่ะ ดอกงามซะหรอกำลังบลูไม่ดีขึ้น พี่น้อง เอ้ยเบิ่งได้ค่ะเบิ่งได้ ดอกบักใหญ่งามๆ บ่เนาะ ดอกงาม ภาพอาจสิบ่สั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องภาพบ่งามจักหน่อย ตั้งกล้องพี่มงตั้งกล้อง ดวงดีคักดวงดีดีเนาะ หวานหวาน จะพาไปหาพี่น้องไปหาอีกเนาะพี่น้องนะคะมันพอ พี่น้องนะ ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกงามๆ เฮ้ย เนี่ยพี่น้องเบิ่งแน่ ไข่มันกำลังไข่กำลังพ่นออกค่ะ ไข่หนึ่ง พี่น้องหาเบิ่งอีก มีบ่ หมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนเนาะค่ะ เอ้ย พี่น้องเบิ่งหมู่เดียว <laughs> น้อง หมู่เดียวเต็มตา <laughs> หมู่เดียว แต่แกงมันไงเลยค่ะ แต่สิป่น อยากให้ขันทองมาคักเลยค่ะ นี่ป่นเห็ดระโงก แต่พาพี่น้องไปหาอีกเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อได้เห็ดอื่นอีกนำเนาะค่ะ เอ้ย หมานหมาน โอ้ย พี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน เอ้า แดดเริ่มออกแล้ว ว่าสิบ่แดด <laughs> ดีใจ ดีใจคักนะคะพวกนี้ โอ้ย พี่น้องพวกนี้ เห็ดระโงก มากินป่นเห็ดระโงกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ <laughs> หาแล้ว หานำคูนาได้อีหลี มื้อนี้สงสัยว่ามีคนออกมา คิดว่าเห็ดบ่ออกเนาะค่ะ เพิ่งเหมือนมื้อเช้าฝนก็ตกริน มื้อเช้าฝนตกรินน้อยๆ เขาเจ้าก็บ่ออกมาหาเห็ดเนาะ เจ้าของมาก็ได้อีหลีพี่น้อง ดวงดีค่ะ หานำป่าข้างคูไปจังซี่ล่ะค่ะ หามันพ้ออีก ไปพี่น้องเด้อ ถ้าพ้อเห็ดสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เอ้ย ดวงส่ำนี้ก็พอกินแล้วพี่น้อง ย่างลงท่งนาก็ได้อยู่ได้กิน โอ้ย ดีใจ ดีใจ ดีใจเบิ่งแน่ พี่น้อง กี่เห็ดกอไข่กำลังออก <laughs> หานำปันโพน โพนเห็ด โพนกกยาง ที่เขาเจ้าขุดแล้วมันเหลือโพนไว้อยู่นะคะ ไงบ่ทันพี่น้องเอ้ยเห็ดอันนี้ <laughs> ไข่อีหยังพี่น้องไข่เห็ดระโงกบ่ได้หันเบิ่งกันนะ พี่น้องเบิ่งหน่อยเห็นไหม เห็นไหมไข่เห็ดระโงกก็คักเลยพี่น้องนั่น โอ้ย เห็นไหมพี่น้อง เห็ดระโงกบ่นี่ เห็ดระโงกก็คักเลยนั่น เอ้ยโอ้ย เอ้ยพี่น้องไข่หนึ่งอีหลี แค่เบิ่ง ที่บน นะพี่น้องเห็ดระโงกอีหลีค่ะเนี่ย เห็ดระโงกอีหลี <laughs> ถือของดีแล้วเรา นี่แม่นบ่ค่ะนี่น้อยๆนี่ นี่แม่นอีหลีเด้พี่น้อง อีหลีพี่น้องอะ ไข่เห็ดระโงกน้อย เขี่ยสิคะ กำลังโผล่ขึ้นมาพี่น้องมีไข่เดียว ว้ายพี่น้องนี่ไข่หนึ่ง ว้ายนี่ไข่หนึ่งค่ะ โอ๊ยโอ๊ยตายตายมึนมึน <laughs> ไข่อีหลี โอ๊ยโอ๊ยตายตาย สองไข่บอกพี่น้องไข่น้อยมัน กำลังสิขึ้น เห็ดระโงกอีหลีพี่น้องนะ ลากขี้ดินไปโลด ของทางนี้ก็นะ พี่น้องกำลังออก กำลังพ่นดินออกค่ะนี่ นี่ ไข่เห็ดระโงก พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะว่าขี้กือกินก้อน ขี้กือตัวเบิ่งไง ขี้กือมากินก้อน กำลังออกพี่น้องทางนี้ ว้าพี่น้องเบิ่งเด้ เบิ่งค่ะเบิ่งได้หุ่น ไข่เห็ดระโงก ดอกน้อยๆมันให้คิดไว้มื้อเช้าเฮาฟ้าวมาเอาแต่เช้า หมดก็พอหมด พี่น้องฮะ คิดไว้ หลายไข่อยู่ค่ะนี่ นี่พี่น้องอันหนึ่งกำลังออก นี่พี่น้อง <laughs> กำลังออก ว้าพี่น้องพี่ พี่โอ้ยฟางกระตากัน ว้าไข่น้อยมันละลายค่ะ โอ้ย พี่น้องอันหนึ่งไข่หนึ่งค่ะ <laughs> ว้าพี่น้องเสือมันปิดไว้ปิดไว้ให้มันใหญ่ ทางนี้ ไว้ นี่พี่น้องสองไข่ สองไข่กำลังพ่นออกค่ะ เห็ดระโงกเหลืองบัดนี้ค่ะนี่ โอ้ยงามเถอะ ใส่มีคนมาหาค่ะนี่ เลยหลอดตาขึ้น เลยได้มานี่ <laughs> มาสวยๆก็ได้อยู่ค่ะ มาหาเห็ดแดดแห้งค่ะพี่น้อง สิขี่รถนี่แหละพี่น้องน้ำขางทางไปยังสี่ละค่ะ หันแวะหาน้ำคู่หน้าเพิ่นจังสี่นะคะนี่ บ่หันกระไดเด้พี่น้อง บ่หันไข่เห็ดนั่นกระไดอยู่ฝุ่นพ่นหันค่ะพี่น้องกกย่างไงบ่หัน นี่ค่ะหาไป จังสี่ละน้ำขางทางน้ำคู่หน้าเพิ่น มันเคยออกสมัยตะกี้มันเคยออกเนาะค่ะมันนี่เพิ่นมาจกมันก็ขึ้นน้ำคู่น้ำงานหน้ามันเป็นดินไหมมันก็บ่ขึ้นเนาะค่ะมันขึ้นน้ำคู่ พี่น้องเห็นเห็ดแดงแล้วค่ะ เห็ดแดงเนาะ เห็ดแดง เห็ดมันน่ะมีหมองออก <laughs> ไปกินไปป่นใส่กันนะพี่น้องเนาะ เราจะพาไปหาคู่น้อง มึงเห็ดก็ไข่ห้ามันออก <laughs> พี่น้องนะนั่นก็ได้หลายไข่อยู่ค่ะเป็น10ไข่เพิ่มอีก10กว่าไข่ พี่น้องนี่ไปหาคู่นี้ หาคู่นี้นะคะ มัน เพิ่มมันได้เพิ่มเนาะค่ะ พี่น้อง พออีหลี <laughs> พออีหลีพี่น้องนี่ค่ะ พออีหลี สองดอก ว้าย หัวตะพ่นขึ้นว้ายพี่น้องพี่ดอกนี่ โอ้ยหักซ้ำ เอ้ยเสียดายพี่น้องหักซ้ำอุตส่าห์ นี่ค่ะ ว้าย คือหมานแท้พี่น้องคือหมานแท้ หัวตะพ่น เที่ยวค่ะเที่ยว นี่พี่น้องดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งกำลังพ่นออกมา พี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยมันซ้ำ มันติดเชื้อ หาเพิ่มอีกพี่น้องหาเพิ่ม นี่พี่น้องดอกหนึ่งค่ะ เรื่องโคออกมา เห็ดระโงกขนาดเลยพี่น้องวันนี้ <laughs> หมานหมานหมาน โอ้ยหมดขึ้นหลายค่ะ พี่น้องไข่หนึ่ง โอ้ยพี่น้องกำลังออกมา <laughs> พี่น้องเห็นบ่เห็นน้องค่ะ กำลังโผล่ออกมา เห็นไหมบ้าง มันคัก หาเห็ดอย่าไปหาทุกมือได้พี่น้อง ทุกมือแต่ไปอำเภออื่นเนาะพี่น้องไปอำเภอทวัด มันบ่ได้ทายค่ะคันไปเล่าไงมันต้องหมุนเนาะ หมุนแล้วมันเมื่อยจากของเนาะพี่น้องมันเมื่อย ปลามันหก ฮะพี่น้องนั่นดอกหนึ่ง <laughs> พี่น้องนั่นดอกหนึ่งเนี่ย ตั้งพ้นโอ้ยหมดคือ หมดกัด น้ำขางคู่พี่น้องน้ำขางคู่ไหม เต็มตาทุกมือพี่น้องใจไปหานี่เห็ดรวมเนาะค่ะ เห็ดทานส่วนมากเห็ดทานออกหลายเห็ดทานเห็ดดินเห็ดแดงเนาะค่ะออกหลาย เห็ดกอไข่กอไข่บ่ค่อยได้ดอกนี่น้ำเพิ่นดอกพี่น้อง เห็ดเนาะไข่หนึ่งกำลังออก กำลังผุด คู่หน้าพี่น้อง พี่น้องอันนั้น ไข่หน่อยมัน <laughs> ผล อยู่เป็นแปลน อยู่เป็นแปลนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคนมาหา แสดงว่าคนมาหาเลยได้ <laughs> ว้าพี่น้องไข่หนึ่งสองไข่พี่น้องสองไข่ สองไข่เลย พี่น้องกำลังออกสามไข่ กำลังแตกออกมา พี่ดอกคุณดอกหนึ่ง ไข่หนึ่ง โอ้ยโอ้ย หามันเลย พี่น้องนี่สองไข่พี่น้อง โอ้ยตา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 ย ตายตาย พี่น้องสองไข่ กำลังแตกออกมา ไข่หน่อยมันพี่น้อง มันไงสิไงวะล่ะนี่ ไข่น้อยมันปิดไว้ พี่น้องใส่หมดแล้ว หนึ่งสองเขาจังมาเบิ่งแต่เสาอีกเนาะพี่น้องเพื่อมัน ผลออกมาอีก เดี๋ยวพาไปหา พาพี่น้องไปหามันคู่น้องทั้งนั้นค่ะ คู่น้องที่แจนเคยพาไปหาเห็ดกอไข่เนาะค่ะ เนี่ยแจนยางหาน้ำขางคู่ของสิค่ะนี่ หาน้ำพี่น้องฮอนคักฮอนแน่ เอาคัก นี่พี่น้องเขาเอิ้นเอาเห็ด เห็ดออก นี่อีกว่าล่ะ โอ้ยพี่น้องมื้อนี้หมานแล้ว <laughs> ได้เพิ่มได้อีกจะว่าหลายพี่น้อง10กว่าดอกคุณมองนี่ ทั้งไข่ทั้งดอกมันเนาะพี่น้องเนาะ หมานหมานไปเฮาไปหาหมองคู่น้องค่ะ นี่เบิดแล้วล่ะติ โอ้ย จะดีใจแห้ง <laughs> ไปหาเห็ดดงใหญ่กับบ่พอเห็ดระโงกเป็นหมู่ใหญ่จังซี่ดิพี่น้องเอ้ยบัดมาหาน้องคู่นาเฮา เอ้ยพอเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่โอ้ย ดีใจพี่น้องมื้อนี้สิเต็มตาแล้ว <laughs> มีแต่เห็ดระโงก นี่กันทองตื่นเต้นแท้ๆเลยกลับบ้าน <laughs> สิป่นพี่น้องป่นป่นป่นจงไปป่นหลายรอบเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า อีแม่เรามักป่น <laughs> นี่คันทองเรามากินป่นเห็ดระโงก เห็ดก็ไข่เราเบื่อแล้วแล้วว่ะ <laughs> หาให้กินดูหลาย <laughs> วันนี้ป่นเห็ดระโงกกิน ป่นหลายๆมื้อแล้วพี่น้องกินได้กินหลายมื้อที่ค่ะนี่ป่น <laughs> ไปพี่น้องไปหาน้องผู้น้อง เพื่อมันพออีกได้พี่น้องเพื่อมันได้อีกเนาะ ขี่บอไซค์มา พลุงพลังมาจากของผู้เดียว ทั้งเสียม โอ้ย ดีใจแล้วพี่น้องเลยตรงนี้ <laughs> หมานคักหมานแน่ไปพี่น้องเข้าไปคู่น้อง พี่น้อง ถือได้บ่พี่น้องนี่ละ ทางมันบ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะ เดี๋ยวฮอดหมองก็เด้อพี่น้องเนาะ จากจะถ่ายเบิ่งถึงทางมันบ่ค่อยดีบางคันมีแต่น้ำเป็นบวกไงแต่จะพายานล่ม <laughs> ว่าใจก็เอาอยู่ดีแหล้วพี่น้องนี่ พ่นนี่ พ่นนี่มีทั้งเห็ดกอไข่เห็ดระโงกเลยค่ะนี่ ได้เห็ดกอไข่เห็ดระโงกกับไข่บางหนึ่งอัน หาเอาน้ำมังสีละค่ะน้ำ ไปนี้เนาะพี่น้องเนาะจะสิเลี้ยวไปนี่มันเป็นหนองเดี๋ยวแจกขอหอดกันละค่ะสิถ่ายให้เบิ่ง เฮ้ยพี่น้องเบิ่งดอกนี่เห็ดกอไข่ แจนออกมาจากหนองแล้วพี่น้องเขาจะเปิดเพลงแห้งแจนก็เลยออกมาเนาะค่ะมาหาน้องคู่หน้าคือเก่าพาพี่น้องเห็ดกอไข่ ดอกไข่ก็จะแตกออกมา กีกือกินมันหักเลยค่ะนี่อ๋อให้มันเป็นเชื้อ พี่น้องกลับบ้านแล้ว ไปมองนั่นน้องว่ามีจักดอกพี่น้องเพิ่งเพิ่นเปิดเพลงแห้งไม่เพิ่นเอาขวดออกเต็มอยู่พี่น้องว่าได้จักดอกซ้ำอยู่ของเรา เพิ่นมาหาเพิ่นเพิ่นเห็นเพิ่นเหลือใจ เพิ่นมันหากันหาเกียร์ ลงไป วันนี้วันนี้บุญดีวันนี้บุญหลาย พี่น้องได้บักหลาย จะเห็นละงกพี่น้องเลย ถ่ายทำพร้อม ว่าพี่น้องออกมันไปมันก็เลี้ยใจนะพี่น้องน้องเนี่ย หมานเต็มตา พี่จะเห็นละงูก ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็พาพี่น้องหาอยู่หากินอย่างลงทงหน้าพี่น้องเอ้ยมาสวยๆมื้อนี้ก็หมานค่ะทุกเทื่อมาแตะเช้าก็บ่ค่อยได้นะพี่น้องเนาะมื้อนี้ หมานแห้งพี่น้องไปเจอแจ็คพอต <laughs> เต็มตาให้แต่เห็นละโงก โอ้ยพี่น้องกลับบ้านแล้วค่ะบัดทีนี้ได้กินอยู่ได้กินแล้วเนาะพี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นี่เด้อค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> ไปขี่รถกลับบ้านพี่น้องมัน แน่พี่น้องมานว่าข้ามันนี่ได้กินหลายมือเลยพี่น้องว่าปนเอา <laughs> ใจกันท่องมักปนบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมาหา <laughs> เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นมาหา เฮ็ดดินกระแซ่บคือกันละ
ว่าจะจ้องเฮ็ดดินไปถาม
<laughs>